ขยายพันธุ์สายป่านดวงใจ สายป่านดวงใจนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่มีความน่ารักมากๆ ใบเป็นรูปหัวใจนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสายป่านดวงใจด่างเนาะ เราก็จะมาขยายพันธุ์กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เอากรรไกรนะ มาตัดได้เลยนะคะ ตรงกิ่งของเขานะคะ ที่ยาวๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือสามารถเลือกตัดได้เลยนะคะ เราอยากจะตัดตรงไหนก็ได้นะ แต่ถ้ามีทริคนิดนึงนะคะว่าถ้าตัดนะ เราจะไม่รู้ว่าตรงไหนคือยอดหรือว่าปลาย ให้ตัดด้านที่เราจะปลูกนะคะ ให้ยาวกว่านะ ตัดแบบนี้ได้เลยนะคะ จะตัดสั้นหรือยาวอันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะ อาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ เราก็จะตัดให้ยาวไปเลยเนาะ จะได้แบบว่าเต็มกระถางเลยอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเลื้อยลงมาเลยก็ได้นะคะ ไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้านะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำนะ ใครที่เอาไปเลี้ยงนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ตัวต้นเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีใบที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรูปหัวใจนะ เราตัดออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตัดออกมาหลายเส้นเลยนะ เราก็สามารถที่จะลงปลูกได้เลย แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องดูก่อนเลยนะ ว่าตอนเราตัดนะ เขาจะมีแบบน้ำยางแบบนี้นะคะ เราต้องแบบทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เตรียมดินนะคะ แล้วก็เอาน้องนะคะ มาลงปลูกได้เลย ช่วงแรกนะคะ ดินก็พอชื้นๆนะ เพราะว่าน้องยังไม่มีรากนะคะ เรายังไม่ให้น้ำแบบชุ่มนะคะ นี่ก็ปลูกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ เราอาจจะใช้วิธีการแบบ ถ้าน้องแบบไม่อยู่ทรงนะคะ ก็เอาลวดนะคะ มาขึงตัวต้นเขาได้นะคะ ก็ปักไปแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอนะคะ ให้เขาแบบว่ามีรากงอกออกมาเนาะ ดูนะคะว่าเราจะใช้เวลากันกี่วันเนาะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ผ่านไป1สัปดาห์นะคะ เราก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือ1สัปดาห์นะ ตัวรากเรายังไม่เห็นชัดมากนะคะ แต่เห็นว่าตัวต้นเขาจะมีการสะสมอาหารตรงปลายรากแบบนี้นะคะ เริ่มมีการสะสมอาหารนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในสัปดาห์ถัดไปอีกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็คือรากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไปแบบหลายเดือนแล้วอะ น้องก็จะมีรากที่สะสมอาหารใหญ่แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีรากฝอยๆนะคะ รอบๆเนาะ อันนี้เราก็จะเอาไปเลี้ยงต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะ ว่าจะใช้เวลานะคะ นานแค่ไหนกว่าจะมีรากนะคะ ไม้ชนิดนี้นะคะ นอกจากรูปร่างหน้าตาที่น่ารักแล้วนะ ยังมีความหมายที่ดีด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก แล้วก็ความผูกพันนะคะ โดยเชื่อว่าความยาวของไม้นะคะ เปรียบเสมือนความลึกซึ้งแนบแน่นในความสัมพันธ์นะคะ โดยไม้ชนิดนี้สามารถยาวได้ถึง3เมตรเลยนะ